สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย ข่าวทะลุไมค์วันนี้ก็เป็นไปตามคาดหมาย ที่บุญรวีจะต้องมีอะไรต่ออะไรมาเจาะมาใช้มาขุดมาคุยให้พี่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ก่อนอื่นตามธรรมเนียมของ บุญรวีก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆครับ บรรดาแฟนๆรายการ FC ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องในประเทศไทยหรือว่าท่านทั้งหลายที่เป็นพ่อแม่พี่น้องเลือดไทยด้วยกันที่อยู่ในต่างประเทศ หลายท่านเป็นห่วงเป็นใยบ้านเรามาก เป็นห่วงเป็นใยและกังวลว่าคนไทย จะเดินกันไปทางไหน เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา บางคนมองเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เราจะไปโทษกลุ่มพี่น้องประชาชนที่เขาออกมาประท้วงไม่ได้เลย เพราะการกระทำของ ประยุทธ์จันทร์โอชาหรือตันโอชาที่ผมเรียกนี่มันตันไปหมดแล้ว เป็นการกระทำที่ย่ำยีบ้านเมืองมากมายก่ายกอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญลวงโลกครับ เมื่อมาเป็นรัฐธรรมนูญลวงโลกที่ผมเรียกว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญ25 สตางค์หรือสลึงเดียว มันจะไปมองหน้าใครเขาจะไปคบใครเขา ใครเขาจะคบค้าสมาคมด้วย เมื่อใครเขาไม่คบค้าสมาคมเศรษฐกิจเป็นยังไง มันเดินไปไม่ได้การท่องเที่ยวเดินไปไม่ได้ เศรษฐกิจมันเดินไปไม่ได้ไม่มีใครเขาคบกับเรา การส่งออกชิบหายวายป่วงหมดผมถามท่านอย่างนี้ไม่ใช่มาใส่ความรัฐบาล ท่านส่งออกไปในประเทศต่างๆเนี่ยมีมากแค่ไหนอะไรยังไง มันลดลงใช่ไหม เพราะเขาไม่เซ็นสัญญากับเรา EU สหภาพยุโรป เขา ยกเลิกการเซ็นสัญญากับเรามาตั้งแต่ พลเอกประยุทธ์ได้ยึดอำนาจเมื่อปี 2557 ไม่ได้คบค้าสมาคมกับเรา เรียกว่า คว่ำบาตรประเทศไทยไปเลยแล้วครับ เพิ่งจะเริ่มมาเปิดเมื่อมีการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ร่วมที่จะลงนามเซ็นสัญญาอะไรกันเลยครับ ฉะนั้นการส่งออกในยุโรป มันก็มีปัญหา การส่งออก ที่จะส่งออกไปออสเตรเลียก็ไม่ต้องพูดถึงเขาไม่คบกับเราแน่นอน เขาไม่คบกับเราแน่นอนอย่าว่าแต่ไม่คบเลยการเชิญเราไปก็ยังไม่เชิญ ไม่เชิญเราไปเยือนสัมพันธไมตรีจะเห็นว่านายกของเราเนี่ยไม่เคยไปเยือนในต่างประเทศอย่างเป็นทางการ เขาไม่ปูพรมแดงเอาทหารเกียรติกองเกียรติยศมาต้อนรับไม่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีมันอยู่ที่ไหน เราก็น้อยใจเราก็เจ็บใจเพราะเขาเป็นผู้นำของเรา เราต้องมีเกียรติผู้นำของเราต้องมีเกียรติเมื่อเขาไม่ให้เกียรติกับผู้นำของเรา ก็มีกลุ่มนิสิตนักศึกษาเยาวชนปลดแอกประชาชนปลดแอกที่เรียกว่าคณะราษฎร เขาก็ออกมาทวงสัญญาเรื่องรัฐธรรมนูญ มันต้องจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เวลานี้รัฐบาลจริงใจไหม มีแต่ยื้อเวลาออกไปอีกเดือนไปตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาบ้าบอคอแตกวันนี้ผมไม่เห็นมึงตั้งกันได้เลย ฝ่ายค้านเขาไม่ร่วมสังฆกรรมกับมึงด้วย เขาก็เลยไม่ตั้งเขาก็เลยไม่ร่วม คณะกรรมการชุดนี้กรรมาธิการชุดนี้ ออกข่าวกันมาไม่ผ่านอย่างนู้นอย่างนี้ต้องจัดประชามติก่อนต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความก่อนมึงจะแก้ไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มี16ล้านเสียงที่ให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แล้วผมถามว่าไอ้ฉบับเนี้ยมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหน พลเอกประยุทธ์ว่าอ้าวมันเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆไง แบบไทยๆไทยๆอะไรของคุณ ไทยๆที่ประชาชนเลือกคนขึ้นมาเนี่ยจะให้เป็นผู้บริหารประเทศเนี่ย มันต้องมีไอ้คนที่ไม่เลือกด้วย250มันยึดโยงกับประชาชนตรงไหน แล้วคุณก็เลือกคุณมาอย่างนี้เลยครับประชาธิปไตย ประชาชนจะเอาใครเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลย เพราะเขามีอยู่แล้วใส่กระเป๋าอยู่แล้ว250เสียงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดกันมารู้กันมาฉะนั้นความชอบธรรมของพี่น้องประชาชนที่จะออกกันมาวันที่14มืดฟ้ามัวดินนั่นนะ มาเลยผมไม่เคยที่จะท้วงติงหรือหักห้ามเพราะผมก็เชียร์อยู่แล้วสนับสนุนอยู่แล้วด้วยใจเพราะเราเป็นคนไทยเราอยากจะมีระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ 100% เราอยากจะให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้าถ้าตราบใดที่ประชาธิปไตยมันยังไม่เป็นสากล ไม่มีทางจะเจริญก้าวหน้าฉะนั้น กลุ่มคณะราษฎร เขาก็นัดพบกันแล้วก็มาร่วมพูดคุยกัน เรียกว่างานนี้ต้องอะไรล่ะครับสั่งจับประยุทธ์มาขึ้นศาลประชาชนให้ได้ ถามมาทำไม มันต้องให้ประชาชนพิพากษา ต้องจับประยุทธ์แซ่ตันหรือตันโอชา มาขึ้นศาลประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้พิพากษาว่าคุณเนี่ยได้กระทำการอะไรบ้าง รอบระยะเวลา6เกือบ7ปีที่มาบริหารประเทศมีแต่ประชาชนเท่าเทียมกันคือจนเท่าเทียมกันครับ พี่น้องประชาชนเขามาก็อย่าไปโกรธเขาอย่าไปว่าเขา เพราะคุณปิดกั้นไม่ได้ คนไทยเขาไม่ได้กินแกลบกินปลายข้าว เขากินข้าวเขารู้เขาเข้าใจว่าใครผิดใครถูก บุญรวีออกมาพูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไปโจมตีนายก ต้องแยกกันระหว่างการโจมตี กับการพูดเรื่องจริง ผมรักนายกอยากเห็นนายกมีเกียรติยศในระดับโลก ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่ออกมาพูดเนี่ย เป็นการเตือนท่านเป็นการบอกท่านและเป็นการพูดกันตรงๆว่าพี่น้องประชาชนเขาไม่เอาคุณแล้ว เขาไม่เอาคุณแล้วฉะนั้น พี่น้องทั้งหลายที่ออกกันมาวันที่14และประกาศว่าจะไปท่องเที่ยวที่ทำเนียบรัฐบาล มาเลย มาเลยใครยังไม่คิดจะออกมาเลยเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาล นะมาทำเนียบใครไม่เคยเห็นทำเนียบมาทำเนียบมาทำเนียบมันนอนค้างคืนกันได้สองบรรยากาศ บรรยากาศหนึ่งได้เห็นทำเนียบได้เห็นคลองผดุงกรุงเกษมและก็ได้เห็นอะไรหลายอย่างได้เห็นตำรวจหลายสิบกองร้อยประมาณเกือบ 20,000 คนที่มาในนามรัฐบาลทายาทเผด็จการเขาจะออกมาปราบประชาชน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่าปราบประชาชนประชาชนเขามามือเปล่า ถ้าคุณปราบประชาชนเนี่ยประยุทธ์ ไม่ได้ขึ้นศาลประชาชนวันนี้พรุ่งนี้หรอกครับนู่นต้องไปขึ้นศาลโลกแบบเขมรแดง ฉะนั้น พี่น้องตำรวจเขาก็เข้าใจเพราะทุกคนยากจนเหมือนกันหมด พี่น้องตำรวจหลายคนบอกบุญรวีกูมาเอาเบี้ยเลี้ยงเอาเบี้ยเลี้ยงเราไม่ว่ากัน ถามสิครับพี่น้องตำรวจเนี่ยเขาเดือดร้อน พี่เอ๋ยน้องเอ๋ยญาติเอ๋ยอาเอ๋ยน้าเอ๋ยไม่มีใครมีงานทำ ไม่มีใครมีงานทำข่าวคืบหน้าเรื่องงาน100 ตำแหน่งไอ้อะไรล้านตำแหน่งของคุณวันนี้เป็นยังไง ยังไม่มีใครได้งานทำสักคนหนึ่ง ยังไม่มี Job Expo ของคุณนะยังไม่มีใครมีงานทำสักคนหนึ่ง แล้วงานที่คุณได้ทำต่างๆเรียกว่าผลงานทางเศรษฐกิจรัฐมนตรีคลังมันก็เริ่มทำงานแล้ว มันไม่ได้จะมีโอกาสจะได้ประสบความสำเร็จใน3 วัน 7 วันแล้วครับมันไม่มีทางแล้วครับ พลเอกประยุทธ์บอกว่าเฮ้ยให้ประชาชนช่วยตัวเองตัวใครตัวมันให้สถาบันการเงินมาช่วยคนจนบ้างลดเงินต้นลดดอกรัฐบาลมีหน้าที่แก้ปัญหาปลายเหตุ รัฐบาลมีหน้าที่แก้ปัญหาปลายเหตุแล้วเขามาเป็นรัฐบาลทำหอกอะไรล่ะครับ มันต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไม่ใช่ผมพูดซีซัว พลเอกประยุทธ์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ ว่าสิ่งสำคัญที่สุดอยากจะแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบ คือรัฐบาลมีหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาสุดท้ายปลายเหตุ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธนาคารหรือส่วนที่เกี่ยวข้อง จึงขอฝากไว้ด้วยเพราะทุกคนต่างคาดหวังความช่วยเหลือจากรัฐบาล จึงขอให้เริ่มการช่วยเหลือตัวเองซะก่อนเอ้า แล้วกูจะมีรัฐบาลไว้ทำหอกอะไรวะเนี่ย แล้วให้ธนาคารของมาช่วย เขารับเงินฝากจากประชาชนเขาจะเอาเงินฝากจากประชาชนมาใช้หนี้เราเหรอเขาก็หวังดอกเบี้ย ธนาคารมันก็เริ่มเจ๊งแล้วเจ๊งอีกลดสาขาลงไปเยอะแยะหมดกันเราก็เห็นกันอยู่ เราก็รู้กันอยู่ แล้วนี่หรือครับการบริหารราชการแผ่นดินของท่านมันเยอะแยะ เยอะแยะเขาเลยช่วยรัฐบาลยังไงตอนนี้ ผมวันนี้ก็มาทำหน้าที่ช่วยรัฐบาลคือชักชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวทำเนียบกัน ดีว่าไปดูไอ้ไข่ไปไหว้ไอ้ไข่มาวันนี้เว้นซะหน่อยอย่าหวยมันยังไม่ออกยังไม่ต้องไปไหว้มานี่ก่อน มาดู มาทัวร์ และก็มาท่องเที่ยวเพื่อเป็นการส่งเสริมรัฐบาล มาท่องเที่ยวทำเนียบกันว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ยุแยงตะแคงรั่วยุแยนิดหน่อยเพื่อให้มาท่องเที่ยวทำเนียบกันได้มาเห็นประยุทธ์อยู่หรือเปล่าหรือจะไปหลบอยู่รูไหนตรงไหน อยู่ไหนที่ไหนเขาก็รู้หมดแล้วครับ นี่แหละครับกงกรรมกงเกวียนว่าคุณเคยทำอะไรกับใครไว้จำได้ไหมครับสมัย นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีการประท้วงของกลุ่มนกหวีด และมีการขัดขวางในกลุ่มเสื้อแดง ช่วงนั้น นายกยิ่งลักษณ์ยุบสภาประกาศให้มีการเลือกตั้ง นกหวีดกลุ่มกกปสของเทพเทือกเทพเทือกไปไหนตอนนี้เมื่อวานประกาศหาอยู่ ไปไหนให้รายงานตัวด่วนประยุทธ์อยากเรียกใช้ <laughs> รายงานตัวด่วน แล้วก็กกปสก็ไปล้มการเลือกตั้งบอกยังมีไม่ได้การเลือกตั้งเนี่ยมันต้องปฏิรูปซะก่อน ปฏิรูปการเมืองปฏิรูปเศรษฐกิจปฏิรูปตำรวจปฏิรูปทหารปฏิรูปเยอะแยะหมด สารพัดจะปฏิรูปแล้ววันนี้เป็นยังไงจ๊ะ วันนี้เป็นยังไงคุณปฏิรูปไปถึงไหนแล้ว เสร็จแล้วพลเอกประยุทธ์ก็ประกาศกฎอัยการศึกในฐานะผู้บัญชาการทหารบก นักข่าวไปถาม บอกท่านได้รายงานนายกยิ่งลักษณ์หรือยังในการประกาศกฎอัยการศึก อยู่ไหนอะนายกอยู่ไหน อยู่ไหน ก็นกหวีดไปปิดทำเนียบเขาหมดอะ เขาก็หลบไปอยู่กระทรวงพาณิชย์บ้างไปหารองนายกนะ แล้วก็ไปอยู่แถวหลักสี่ก็ไม่รู้อยู่ไหนใครจะรู้อยู่ไหน แล้วนี่กงกรรมกงเกวียนมันจะมาถึง หลัง14ตุลาก็จะมีคนถามหาว่าเฮ้ยประยุทธ์อยู่ไหนวะเนี่ยไม่มาทำเนียบอยู่ไหนไม่มาทำเนียบ กลัวอะไรกับประชาชนเขาอยากไปดูทำเนียบเขาอยากไปทัวร์ทำเนียบ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวรอบทำเนียบครับ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวรอบทำเนียบแล้วไปกลัวอะไรล่ะครับ ประชาชนเขาอยากมาพบ เขาอยากมาพบ เมื่อไม่มาพบคณะราษฎรเขาก็สั่งจับประยุทธ์ครับ จับประยุทธ์มาขึ้นศาลประชาชนให้ประชาชนพิพากษาว่าไอ้ที่คุณทำมาจะเกือบ7 ปีเนี่ย มันสำเร็จบอสำเร็จไหม มันสำเร็จไหม มันจะสำเร็จยังไง การเมืองก็ปูยี่ปูยำหมดคุณธรรมไม่มี สามัคคีธรรมไม่มีนิติธรรมไม่มีคุณธรรมนำการเมืองไม่มีธรรมาภิบาลไม่มี พอเริ่มต้น แต่งตั้งนายกในสภาก็เห็นฤทธิเดชกันแล้วสสในสภาถึงมีคุณจะมีไอ้250สวมาก็เสียงปริ่มน้ำเขารู้อยู่แล้วว่าเสียงปริ่มน้ำคุณก็เอาการเมืองมาเล่น เพราะองค์กรอิสระของคุณนะมันก็เป็นลูกสมุนทั้งนั้น เป็นทายาทจากเผด็จการทั้งนั้น แล้วมันจะทำยังไง การเมืองมันก็ปูยี่ปูยำยังดูกันให้ชัดเลยครับ อย่างกรณีของสสสุรพลเชียงใหม่ เขาเลือกตั้งและเขาชนะสสพรรคเพื่อไทย เสร็จแล้วกกต.บอกเฮ้ยคุณผิดคุณผิดคุณได้ใบแดงคุณไปถวายเงินพระ เขาก็เลือกใหม่ อนาคตใหม่ส่งศรีนวลศรีนวลก็ได้ พอหลังจากนั้นศาลฎีกาตัดสินถือว่าสูงสุดใช่ไหมศาลฎีกา สูงสุดใช่ไหม ศาลฎีกาตัดสิน พอศาลฎีกาตัดสินเสร็จแล้วบอกสุรพลไม่ผิดคือยกฟ้อง ไม่ต้องไปเสียเงินค่าเลือกตั้ง คำว่าไม่ผิดคุณต้องกลับไปเป็นสส แต่กกต.บอกว่าไง กกต.บอกอำนาจกกต.ถือว่าที่สุดแล้ว ผมก็นั่งงงว่าเฮ้ยมันที่สุดแล้วก็ถือว่าเฮ้ยมันใหญ่กว่าศาลฎีกานี่กว่า เหมือนกับกรณีอนาคตใหม่ซึ่งผมพูดหลายครั้ง คะแนนบัญชีรายชื่อเนี่ย หลังจากบวกลบคูณหารกันแล้วจากคะแนนพึงมีของรัฐธรรมนูญ นี่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ อนาคตใหม่เขาได้57คนบัญชีรายชื่อ คุณก็ตัดไปเหลือ50คน ทั้งที่ไอ้57คนมันมีคะแนนพึงมี 71,000 71,000 71,000 ทั้งนั้น 71,000 คะแนนทั้งนั้น แต่กกต.ก็ไปเอาไอ้คะแนน 30,000 20,000 ไอ้ 30,000 40,000 50,000 มาเป็นสสกัน10กว่าพรรคสลอนไปหมด พี่น้องประชาชนเขาก็รู้กันทั้งประเทศว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ไปถามกกต.เขาบอกเขามีสูตรมาสูตรอะไรล่ะครับ ในรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ไหมไม่มีบัญญัติเรื่องสูตรสักกระเบืออะไรนี่ แล้วก็บอกว่านี่ ศาล รัฐธรรมนูญบอกแล้ว การตัดสินเป็นอำนาจ ของกกต.ผมเองก็ใบ้แดกเลยครับ นี่คือเรื่องของการเมืองเล็กๆน้อยๆในสภาก็เหมือนกัน ประยุทธ์ไม่เคยจับใครไม่เคยมีใครที่คอร์รัปชันบริสุทธิ์ผุดผ่องกันทั้งสภาทั้งที่มีสสโทรศัพท์ไปขอเงินอธิบดี ไปขอเงินอธิบดี เพื่อแลกกับงบประมาณที่จะไปให้กับกรมของอธิบดีท่านนั้น รู้ตัวเรียบร้อยรู้หน้าเรียบร้อยรู้กันในสภาว่า เป็นใครอะไรยังไง ประธานสภาก็ปิดเงียบบอกส่งให้กับปปช.นายกก็ส่งให้ปปช.แล้วทำไมไม่บอกประชาชนนะ ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินเป็นเจ้าของประเทศใช่ไหมทำไมคุณไม่รายงานประชาชน คุณข้ามหัวประชาชนไปใช่ไหมในชวนหลีกภัย คุณข้ามหัวประชาชนไปทำไมพลเอกประยุทธ์ ทำไมคุณไม่รายงานประชาชน เรื่องของไอ้บอสกระทิงแดง อาจารย์วิชาเขาตรวจสอบมาเรียบร้อยรู้ว่าใครช่วยไอ้บอส ให้พ้นผิด ช่วยไอ้บอสยังไง แล้วก็เป็นเรื่องที่ รู้ตัวแล้วว่า มีใครเข้ามาช่วยเหลือตัวละครมีหมดแล้ว เรื่องทั้งหลายถึงมือนายกแต่นายกก็ไม่เปิดเผย เก็บไว้ทำไม คุณมาทำหน้าที่แทนประชาชนคุณต้องบอกประชาชนคุณต้องรายงานประชาชนเพราะคณะกรรมการทำเสร็จเรียบร้อยนี่คืออีกเรื่องหนึ่ง อีกหลายเรื่องที่มีปัญหา ปฏิวัติรัฐประหารเสร็จ คุณ ก็มีคำสั่งโดยมาตรา 44 สั่งให้เหมืองทองอัคราหยุดปฏิบัติหน้าที่ เหมือนกับว่า สั่งให้เหมืองทองอัคราที่มีปัญหาเนี่ย ไม่ให้ ทำเหมืองทองหรือหยุดปฏิบัติงานในเหมืองทอง แล้ววันหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ คุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐและคุณปฏิบัติการยังไง ทำในฐานะอะไร แล้วเราจะต้องใช้เงินเขาไหมเวลานี้คุณกลัวจนขี้ขึ้นสมองมีการแอบไปคุยกับเหมืองทองอัครา ที่กระผมได้รายงานเรื่องเหมืองทองอัคราชนะแล้วนั้นชนะบริษัท ซูลิก อินชัวรันครับที่เขาประกันเรื่องเหมืองทองในเรื่องของความเสี่ยงทางด้านการเมือง ซึ่งเขาชนะไปแล้วจ่ายไปแล้ว 2-3 พันล้านบาท เขาชนะไปแล้วแต่ไอ้เหมืองทองที่มีการ เจรจากันในอนุญาโตตุลาการที่สิงคโปร์กำลังดำเนินการไปมีท่าทีว่าหน่อมแนมพอสมควรเพราะเมื่อ2วันที่แล้ว3วันที่แล้ว มีการเกี้ยเสียกันเอาทองในเหมืองทองอัคราให้บริษัทของเหมืองทองอัครา นะ คือบริษัทคิงเกต ให้บริษัทคิงเกตเอาทองไปขายครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี้ข่าวนี้ปิดเงียบมีข่าวออกมานิดหน่อยก็หลอมกระแหลม มีเหตุผลอะไรมีกฎหมายฉบับไหนที่อนุญาตให้เขาเอาทองไปขายได้ทั้งที่คุณสั่งปิดเหมืองทองไปแล้ว ทองครั้งนี้ที่เอาออกไปขายเนี่ยเป็นเศษทองเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทองมันแพงครับ มันเป็นเงินหลายพันล้านบาท เป็นเงินหลายพันล้านบาท เป็นคำสั่งของใคร กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยรู้เรื่องดีปิดกันหมด3วันที่แล้วนี่เองครับให้บริษัทคิงเกตเหมืองทองอัคราเอาทองที่เหลือ ไปขายได้ ฉะนั้นการเจรจาเรื่องนี้คือเขาจะลดความเข้มข้นในการเจรจาคือไอ้เรื่องนี้มันมีเจ้าหน้าที่รัฐหลายคนที่มีปัญหากันมามีเรื่องคอร์รัปชันที่ปปช.เขาสอบมีการโอนเงินจากเมืองไทยมีรัฐมนตรีคนหนึ่งของกระทรวงอุตสาหกรรมเขาบอกชื่อกันไปแล้วผมไม่อยากบอกว่าคนนี้ชื่อประเสริฐปปช.เขากำลังสอบเส้นทางการเงินกันอยู่ครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยว่าจะมีการ ช่วยเหลือกันเพื่อคิงเกตเนี่ยได้เงินแล้วก็มีจ่ายใต้โต๊ะธรรมดา เหมือนกับอีกหลายเรื่อง เหมือนการก่อสร้างรัฐสภา แล้วให้เขาฟ้องทำไม คุณบอกคุณส่งพื้นที่ไม่ทัน พวกคุณทำงานแบบเช้าชามเย็นชามน้ำชามแห้งชาม เพราะคุณไม่ได้เสียสตางค์เงินคลังเงินรัฐบาล นะไม่ใช่เงินรัฐบาลนี้มันเงินของประชาชนทั้งนั้นที่ต้องหกเลี่ยเสียราด นะฟิลิปมอริสของฟิลิปปินส์ บุหรี่ที่เขานำมาขายที่นู่นนี่นั่นก็มีการฟ้องกันที่องค์การค้าโลก หลายเรื่องหลายราวครับที่ทำผิดพลาดให้ประชาชนต้องหกเรี่ยเสียราช เหมือนกับแกล้งบ้านแกล้งเมืองเหมือนกับตัวเองจะเอาผลประโยชน์จากบริษัทเหล่านั้น ดึงดื้อให้มันผิดให้รัฐบาลไทยผิดแล้วเอาเงินของไทยเนี่ยไปจ่ายเงินคงคลังไปจ่ายเสร็จแล้วก็แอบไปเอาใต้โต๊ะ บ้านเมืองถ้ามีนักการเมืองแบบเนี้ยมันไปไม่รอด มันไปไม่รอดเราอยากเห็นนักการเมืองที่มีคุณภาพ อยากเห็นประชาธิปไตยมัน 100% มันเต็มใบไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบหลอกลวงชาวบ้านทั่วโลกเขา รัฐธรรมนูญลวงโลกแบบรัฐธรรมนูญฉบับเปรตกู้ฉะนั้นคุณตันแล้วประยุทธ์แซ่ตัน คุณตันจริงๆ คุณตันจริงๆฉะนั้นวิธีการที่จะช่วยเหลือคุณได้ผมบอกไว้แล้ว 1. ลาออกซะ ลาออกซะ 2. รีบเปิดสภาสมัยวิสามัญ ให้รัฐบาลของคุณมีความจริงใจในการแก้ปัญหาแล้วรีบแก้รัฐธรรมนูญซะ 3. ทำ3อย่างแค่นั้นอันที่3ไปหาเตาอั้งโล่แล้วนั่งในรถจุด ซื้อถ่านมาด้วยนะจุดแล้วก็ลมควันตายเพื่อชดใช้กรรมที่ได้ก่อไว้กับพี่น้องประชาชนฉะนั้นวันนี้ พี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้ายากจนกันทุกหย่อมหญ้าคณะราษฎรเขาบอกอย่างนั้นสั่งจับประยุทธ์เลยมาขึ้นศาลประชาชนให้ประชาชนเขาพิพากษากันที่ข้างทำเนียบรัฐบาล <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลยประชาชนพิพากษาศาลประชาชนนะไม่ใช่ศาลอาญาไม่ศาลราชการนี่ศาลประชาชนนะแล้วเขาก็ เอาบุญรวีเปิดให้เลยเขาเปิดแผนลับที่เปิดเผยแผนลับที่เปิดเผยของเขาก็คือจะมานอนค้างหน้าทำเนียบมาเลยมาเยี่ยมชมทำเนียบสนับสนุนการท่องเที่ยวครับพี่น้องทั้งหลายมาเลยมาเลยมาเลยอ่ะ บุญรวีก็กราบเรียนท่านไว้ในข่าวทะลุไมค์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ